คันนี้เป็นรถร่วมบขสนะฮะบริษัท P Plus Express นะครับผม จอดรอเวลาเดินทางอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารตลาดเกษตร 2อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะหรือตลาดบ้านดอนนะครับผม ตลาดเกษตร2เนี่ยก็อยู่เยื้องๆกับตลาดเกษตร1นะฮะ ก็รอแต่เวลานะฮะนี่ผู้โดยสารก็คอยอยู่นะครับผม ศูนย์แห่งใหม่ก็สะอาดสะอ้านสวยงามนะฮะกว้างขวางใหญ่โตนะครับผม สุราษฎร์ธานีเนี่ยมีสถานีขนส่งอยู่ ในตัวเมืองบ้านดอนเนี่ยมีถึง 3 แห่งนะฮะมีตลาดเกษตร 1 ตลาดเกษตร 2 แล้วก็บขสนะฮะบขสเนี่ยอยู่ใกล้เซ็นทรัลนะครับผม